เกษตรกรทุกชนิดนั่นแหละจะทำอะไรถ้าขาดน้ำก็เป็นไปไม่ได้ ดินดีขนาดไหนแต่ไม่มีน้ำก็ พันธุ์พืชจะดีดินจะดีถ้าขาดน้ำก็ไม่มีดี
มากกว่า 50 ปี ที่ลำพระเพลิง ลำน้ำสาขาสำคัญฝั่งซ้ายสายแรกของแม่น้ำมูล ถูกพัฒนาให้เป็นเขื่อนกักเก็บน้ำ สร้างคุณประโยชน์อเนกอนันต์ ช่วยลดปัญหาภัยแล้งและอุทกภัย พลิกฟื้นพื้นที่ไร่อ้อยในอดีต ให้กลายเป็นนาข้าวเขียวชอุ่ม สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับประชาชนคนรอบเขื่อน ที่ยังชีพอยู่ด้วยการทำการเกษตรเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งทั้งหมดนี้สัมฤทธิ์ผลได้ด้วยการบริหารจัดการน้ำที่มีประสิทธิภาพ
สำหรับการเตรียมการนะครับ หรือการบริหารจัดการน้ำในช่วงหน้าฝนปี64นี้นะครับกรมได้กำหนดไว้นะครับช่วงเตรียมการ 5 มาตรการนะครับ แล้วก็ช่วงบริหารจัดการน้ำอีก 8 มาตรการนะครับ สำหรับสำนักงานชลประทานที่8นะครับผมเน้นว่าให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการน้ำอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งสำนักงานชลประทานที่8เนี่ย มีในรับผิดชอบอยู่ 5 แห่งนะครับคืออ่างเก็บน้ำลำตะคองนะครับ อ่างเก็บน้ำมูลบน อ่างเก็บน้ำลำแชะ อ่างเก็บน้ำลำพระเพลิงแล้วก็อีกแห่งหนึ่งก็อยู่ที่บุรีรัมย์คืออ่างเก็บน้ำลำนางรอง
ครับก็ในส่วนของประโยชน์การใช้น้ำจากอ่างเก็บน้ำลำพระเพลิงนะครับก็จะมีในกิจกรรมของ การอุปโภคบริโภคนะครับการผลิตน้ำประปาของอำเภอปักธงชัยแล้วก็อำเภอโชคชัยนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นกิจกรรมการส่งน้ำเพื่อการเพาะปลูกนะครับในปีนี้ ก็มีปริมาณน้ำที่ค่อนข้างมากนะครับก็มีการส่งเสริม การเพาะปลูกทั้งในฤดูแล้งแล้วก็ฤดูนาปีด้วยครับเราก็ส่งน้ำ สนับสนุนการทำเกษตรนะครับในช่วงฤดูแล้งที่ผ่านมาก็ประมาณ 70,000 ไร่นะครับแล้วก็ในช่วงของฤดูนาปีที่จะเกิดขึ้นนี้ ก็จะมีการส่งเสริมเต็มพื้นที่นะครับก็ประมาณ 99,000 ไร่ครับก็จะมีพื้นที่ในเขตชลประทานนะครับจะมีพื้นที่ในเขตของอำเภอ ปักธงชัยอำเภอโชคชัย บางส่วนของอำเภอเมือง แล้วก็อำเภอวังน้ำเขียวด้วยนะครับบางส่วนนะครับปีนี้เกษตรกรก็เป็นความโชคดีที่ได้เพาะปลูกพืชฤดูแล้งกันนะครับนี่ในปริมาณที่ ค่อนข้างมากกว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับก็เป็นโอกาส ในสถานการณ์ที่เกิดอุทกภัยนะครับ
น้ำทุกหยดที่ระบายมาตามคลองส่งน้ำไปสู่พื้นที่การเกษตร ทุกวันนี้ได้ถูกนำไปใช้อย่างรู้คุณค่า ประยุกต์ใช้อย่างเหมาะสม เกษตรกรในเขตพื้นที่ชลประทาน ต่างมีความสุขที่ได้เห็นผลผลิตเติบโต และมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น
มันก็เจริญก้าวหน้านะมีน้ำสะดวกนะ เพราะว่า เราได้เปรียบหมู่บ้านอื่นซึ่งก็ไม่มี น้ำชลประทานชาวนาได้ทำนา บางปีก็2 ครั้ง ยกเว้นปีไหนแล้งก็ ทำครั้งเดียว แล้วก็ไปปลูกพืชอย่างอื่นแทน โอ้ดีใจ <laughs> ก็ อยากให้ก็ส่งเสริมให้ชาวนานอกจากทำนาแล้วนะ ทำยังไงเกษตรกรจะ มีรายได้ดีขึ้น
นะครับ หลังจากที่ เขื่อนสร้างเสร็จแล้วนะครับ ชาวบ้านเขาได้ทำนา ปีละ2 ครั้ง เศรษฐกิจหมุนเวียนดีมากครับ ตรงนี้เป็นประโยชน์ของชาวบ้านที่ชาวบ้านจะได้จากการทำนา
และเพื่อเป็นการจัดการน้ำที่ยั่งยืน ทุกคนที่ใช้ประโยชน์ควรตระหนักถึงความสำคัญของน้ำ และใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า เพื่อให้การบริหารจัดการน้ำเป็นไปตามแผน มีน้ำสำรองไว้ใช้จนถึงฤดูฝนปีหน้าอย่างเพียงพอต่อไป